กราบสวัสดีแฟนๆ brawlstars ทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ คลิปนี้เนี่ยก็อยู่กับเกม brawlstars นั่นเองนะครับ ซึ่งบอกเลยว่าคลิปนี้เนี่ยเราก็อยู่กับ brawler ที่มีชื่อว่าแฟงเกรี้ยวกราดนั่นเองนะ บอกเลยว่าเป็น skin ที่ค่อนข้างเจ๋งว่ะ โคตรสวยอ่ะ โอ้โห แล้วผมสีขาวเนี่ย อือหือโคตรเท่อะเออ อือตัวนี้มันเจ๋งว่ะ โอ้ยมันเข้ากับผมจริงๆเลยว่ะ skin เนี่ย <laughs> มา ลุยกันเลยดีกว่านะครับผม ผมก็ไม่เน้นชนะนะ เออ บอกเลยว่าจะโชว์ความสามารถของแฟงให้ได้มากที่สุดแล้วกันนะ ไป โอเคครับคุณผู้ชมบอกเลยว่าเจอมอติสอย่างเงี้ยงานง่ายเออชนะทางมอติสแน่นอนนะสำหรับแฟง เตะสามทีนั่นแหละ <laughs> กลับบ้านเก่า <laughs> นี่ไง นี่ไง อะไรฮะ อะไรฮะ อะไร โอ้ มอติสไม่ต้องกลัวนะงานเนี้ยเออลุยได้เลยนะสำหรับเจอการเจอมอติส อืมสำหรับเจ้าแฟงนะ สู้ได้แน่นอนครับผม เดี๋ยวจะเกรี้ยวกราดใส่มันเลย อีกสักหน่อย การโจมตีปกติเนี่ยไม่ดีนะ ไม่ชอบเลยแหละผมอะ ยังก่อน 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 ยังก่อนแต่ว่า ถ้าเราเอาชุดแรกไม่ได้เนี่ย โอกาสที่เราจะฆ่าตัวที่สองเนี่ย ต้องต้องให้ต้องให้เลือดมันน้อยจริงๆนะ เนี่ยเลือดอย่าง เลือดเลือดแบบตีครั้งเดียวได้อะเออ มันต้องอย่างนี้นะ ปึ๊บอืมปึ๊บ ปั๊บ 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 ปั๊บอืมปั๊บปั๊บปั๊บอืมเกี่ยวกาดพอไหม เกี่ยวกาดพอไหมฮัลโหล นี่ไง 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 นี่ไงฮะ มาดีมอติสครับมึงไม่มีทางชนะผมมาบอกเลยมอติสอะ easy ถ้าเจอมอติสอะเออ เราชนะแน่นอนนะ สำหรับมอติสสู้เราไม่ได้ นี่ไง ดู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  เออ เตรียมเตรียมตัว เตรียมตัวล่ามอติสครับผม เออเออ เอาดิ ฟับอุ้ยทะลุทะลุ <laughs> ทะลุช่องเม็กซิกัน <laughs> อ่ ตื้อ โดนมอติเฉยตื้ออืมไงล่ะ ไงล่ะ ไงล่ะไงล่ะ ไงล่ะไงล่ะ ชืบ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 โอ้โหไม่แตก เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเออสวย ยาวๆครับบอกเลย เราจะเน้นแบบยาวๆนะจะโชว์ความสามารถของแฟงให้ได้มากที่สุดนะครับผม ถึงทุกคนจะรู้อยู่แล้วก็เถอะแต่ว่าโชว์อีกจะเป็นไรนะ <laughs> มุกเดิมใช้ซ้ำๆอ่ะมึงไม่รู้จักเหรอ <laughs> เออเออมาส่งมาดิส่งมาดิเออ ดูดิอือหือกูนึกว่ายิงไม่เข้า <laughs> โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันเลยโอ้โห ผมบอกเลยว่าชนะทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับ บี บี อืมนี่ไงนี่ไง นี่ไงผมชนะทาง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับสำหรับการเจอ บี บี อืมพอๆกับมอติสแหละแค่มันเก่งกว่ามอติสนิดนึงอืมอืมอืม นี่ไง อะไรอะไร แอปเปิล เตะแค่สามทีก็ตายแล้วนะสำหรับ บี บี ไม่มีปัญหานะสำหรับเราปัก ปักปัก ปักปักขอทีโอ้โห เกรี้ยวกราดเหลือเกินว่ะเออเอาไป เรานี่มันเกรี้ยวกราดจริงๆว่ะเกรี้ยวกราดจนฝ่ายตรงข้ามยังร้องอุ๊ยเลยอ่ะ <laughs> อืมเอาเอาสิบอกแล้ว บอกแล้วครับโคตรเก่งนะสู้สู้กับบีบีชนะร้อยเปอร์เซ็นต์กับ กับมอติสนะ โอ้โหเกมนี้สู้กับโปโค่ชนะร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ <laughs> เอาสิเอาสิเอาสิเจอส้นตีนมหัศจรรย์กูเข้าไป อือ อือ ยัง โอ้โหทำไมมันง่ายจังวะ โอ้โหหรือว่าถ้วยเราน้อยไปวะ ลาดเอาสิเอาสิ โอ้โหเจอความตึงครับนี่ เอ้ยฝ่ายตรงข้ามมันตึงว่ะ มานี่ไงล่วงไปดิ อะไรฮะ <laughs> มาดิ ไอ้ป๊อปคอร์น มาแล้วครับ นี่ไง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  ปึ๊บอือหือติดบ่อยวะติดติดติดบ่อยนะเราอะ เออมีคนเพิ่มเลือดได้ด้วยว่ะ อ่ะส่งให้เอลปีโม่หน่อย โอเค โอเคโอเค โอเคโอเค โอเคอืมอ่าลืมบอกไปนะการโจมตีปกติเนี่ยมันไม่ทะลุสองนะครับโดนได้แค่ตัวเดียวเท่านั้นนะ อืมก็เล็งดีๆนะว่าจะเตะคนไหนอ่ะ <laughs> นี่ ว่าจะถีบคนไหนนะ <laughs> นี่ไง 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 นี่ไงอืมอืมมาสิ ชึบ นี่ไง นี่ไง อ่า พลังดวงดาวค่อนข้างดีนะ ถ้าเลือดฝ่ายตรงข้ามเหลือน้อยแล้วเรา one turn kill ได้เนี่ย อืม มันจะโอเคมากเลย เจ้าตัวนี้เนี่ยมันทำให้เล่น play สวยๆได้นะครับ เนี่ยเห็นไหม มันทำให้เราได้เล่น play สวยๆได้นะ ใครที่อยากทำคลิปเนี่ยแนะนำเล่นตัวนี้ได้นะครับ อืม เพราะว่า play สวยๆจะเยอะนะ อือหือไอ้เหี้ยไม่โดน เหี้ยหลอดช่องสิงคโปร์ <laughs> เอาสิ เอาสิ แต่ผมไม่ชอบการโจมตีปกติเลยว่ะ ที่มันเป็นนวมอ่ะ เออ ผมอยากให้มันเป็นเอ่อรูปดาวหรือว่าเป็นรูปอะไรก็ได้ที่มันใหญ่กว่านี้อ่ะ นวมมันเล็กเกินไปนะ อืม โอเค ชนะอีกแล้ว ง่ายง่าย โอเคครับคุณผู้ชมตอนนี้มาเกมสุดท้ายแล้วกันนะ โอ้โห เกมนี้ของผมมีคู่หูหัวขาวว่ะ เออสะอืมหัวขาว หัวขาว อืม แรงแรง ส่งไป โอ้โห โอ้โห ท่า ท่าก็คล้ายๆกันเลยว่ะ อืม ไม่เลวว่ะ เอาสิ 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 โอ้โห ดูเดือดเลือดพล่านว่ะเฮ้ย อือหือเกี่ยวกราด เกี่ยวกราด เออ อะไร อะไรเฮ้อไม่รู้จักเหรอ ส้นตีนกระเตงย่าง นี่ไง อืม นี่ไง โคตรแรง นี่ไง โอ้โห ทะลุ ทะลุหลอดบอกเลย easy โอ้โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ดีกว่านะ สำหรับเจ้าแฟงเกี้ยวกาดนั่นเองนะ แหมเกี้ยวกาดสมชื่อเลยนั่นเองนะ ใครที่อยากมีไฮไลท์สวยๆเนี่ย แนะนำว่าเล่นตัวนี้ได้เลยนะ แน่นอนว่าได้ได้ไฮไลท์แน่นอนนะครับ อืม ชุจะชุจะเลยอ่ะ <laughs> โอเค ก็ปิดคลิปเพียงแค่นี้แล้วกันนะครับผม